ย ตัวเลขของผลเลือด ตัวเลขของคอเลสเตอรอล เบาหวาน พวกไต กลับไม่สนใจเลย ถ้าเผื่อเรายังไม่สนใจตัวเรา ถึงเวลาแล้วมันช้าไป มันก็เหมือนกับของของลุงแหละ ที่เห็นลงศพแล้ว แล้วค่อยมาแก้ไข แต่โชคดีมันยังแก้ไขทันนะ ถ้าไม่ทัน เราคงไม่ได้เจอกัน <laughs> การออกกำลังกายนี้เนี่ยมันเป็นหัวใจใหญ่เลยของชีวิตเรา ผมทำทางจักรยานยาว ห้า กิโลเมตร ลอดอุโมงค์ต้นไม้ และจำลองการขึ้นลงของเนินเขา ให้หัวใจเราได้ทำงานหนักบ้าง เบาบ้าง สลับกันไป คนเราต้องเคลื่อนไหวร่างกายออกกำลังให้ได้เหงื่อ ร่างกายเราถึงจะดี จากประสบการณ์ของชีวิต เราจะอยู่ยังไงให้คุณภาพชีวิตเราเนี่ยมีความสุขตั้งแต่แรกจนกระทั่งถึงตาย
ครับ
มันมีสี่อ ง่ายๆนะครับจำง่ายๆ ออาหาร
อที่สอง
อที่สองออกกำลัง
อที่สาม
คืออากาศ
อที่สี่
อที่สี่
ครับ
นะอารมณ์ สิ่งสำคัญที่สุดของอารมณ์เนี่ยเราจะต้องมีสติ เราจะต้องสงบ การฝึกสตินี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้อารมณ์เนี่ยมันคูลดาวน์ เวลาคนเราใกล้ชิดธรรมชาติ ธรรมชาติก็จะทำให้เราเย็นลง การที่เราได้ละสายตาจากวัตถุ ไปสู่ใบไม้ น้ำ ปลา หงส์เบิร์ดเคยสังเกตไหมว่าวันหนึ่งเนี่ยเรายิ้มกันกี่ครั้ง
<laughs> วันยิ้มวันละร้อยครั้งเลยครับลุงนับไม่ไหวครับ
ถ้าคนเราฝึกยิ้มทุกห้านาทีได้ จะดีนะเบิร์ด
ใช่ครับ
ท้ายสุดของชีวิตเนี่ยรู้เลยว่าคุณภาพชีวิตเนี่ยคืออะไร
ลุงจากสโตรกแล้วมาสตรองแล้วได้ขนาดเนี้ยลุงเบิร์ดยอมลุงเลย
เราต้องสตรองนะเบิร์ด
ครับลุง
ไป
รอเบิร์ดด้วยลุงโยโย่คุณลุงครับเบิร์ดว่าเบิร์ดยิ่งคุยกับคุณลุงไปเบิร์ดว่าเรามีอะไรเหมือนกันมากนะครับคุณลุงครับชอบต้นไม้เหมือนกันชอบธรรมชาติเหมือนกันชอบออกกำลังกายเหมือนกันชอบดูแลคนเหมือนกันชอบเห็นคนมีความสุขเหมือนกัน <laughs> หน้าตาดีเหมือนกัน
ก็เราเป็นคู่ฝ่ายง่าย
<laughs> เบิร์ตก็เคยขุดทะเลสาบให้แม่นะครับคุณลุง เบิร์ตขุดเป็นรูปหัวใจ เบิร์ตเก็บเอาบ้าน เก็บมาภูเขา เก็บพระจันทร์ เก็บดาว เก็บไว้ให้แม่หมดเลยครับ เบิร์ตว่าเวลาแม่มองลงมาแม่จะได้รู้ว่า หัวใจของแม่อยู่ที่ไหน คุณลุงว่าแม่จะเห็นไหม
เห็นฮะ <laughs> สำหรับผม ทะเลสาบคือหัวใจของที่นี่ มันมีความหมาย และเก็บความทรงจำ ที่ดีๆตลอดสิบกว่าปี ไว้ที่นี่ ผมตั้งชื่อที่นี่ว่าสวอนเลค แต่เรื่องทะเลสาบผมยอมเบิร์ดนะ
ขอบคุณครับลุง นั่นนั่นนั่นลุงออกมาแล้วเป็นฝูงแล้วครับ
โอเค สวย
เบิร์ตกลับมาคิดว่าถ้าวันนั้นคุณลุงมานิตแกไม่ลุกขึ้นมาสู้ วันนี้คงไม่เห็นผืนแผ่นดินที่เต็มไปด้วยความสมบูรณ์ของต้นไม้ ทะเลสาบรวมทั้งสิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่เหล่านี้ คุณลุงมานิตนักสู้วัยเจ็ดสิบ ผู้ที่เข้าใจจริงๆว่าคุณภาพชีวิตของคนนั้นคืออะไร